เรื่องกฎ แห่งกรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
ฟัง case study กันเลยจ้า คุณพ่อ เป็นลูกคนที่สาม ในบรรดาพี่น้องหกคน ท่านเป็นคนขยันและอดทน เป็นคนหลักแหลม ในการทำงานและการค้าขาย คุณพ่อทำงานอยู่ในร้านขายยา จากเด็กยกของในร้านจนเชี่ยวชาญเรื่องยา กลายเป็นหลงจู้ในร้าน และก็เป็นเซลแมน ออกไปขายยาให้กับร้านขายยาในอำเภอต่างๆ จนกระทั่งได้ลาออก มาตั้งโรงงานผลิตยาของตนเอง สาเหตุที่ลาออกก็เพราะ คุณพ่อทำงานได้ดีมาก จนเฒ่าแก่จะยกลูกสาวให้ แต่คุณพ่อเนี่ย ท่านไม่อยากอยู่ใต้อำนาจใคร และไม่อยากเป็นหนี้บุญคุณใคร อีกท่านก็ไม่ได้เป็นบุพเพสันนิวาสกัน จึงขอลาออกเพื่อจะมาแต่งงานกับคุณแม่ อ๋อ อ๋อ รักคนละคน ในปีสองห้าหนึ่งห้า คุณพ่อกับคุณแม่ เดินทางไปจังหวัดนครสวรรค์ นี่ไปเมืองสวรรค์เลยเนอะ เพื่อไปจองกฐินที่วัดแห่งหนึ่ง ในขณะที่เดินทางกลับ หลังจากจองกฐินเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเป็นเวลาหัวค่ำ คุณพ่อได้ขับรถชนเข้ากับกองดินข้างทาง ทำให้คุณพ่อบาดเจ็บสาหัส กระดูกซี่โครงร้าว และที่สำคัญกระดูกสะโพกซ้ายหลุดออกจากเบ้า ทำให้คุณพ่อมีปัญหากับขาซ้ายตลอดมาอีกหลายครั้ง ส่วนคุณแม่ฟันหน้าหักศีรษะแตกกระดูกสะโพกขวาหลุดออกจากเบ้าสะโพก แต่รักษาหายเป็นปกติ นี่ก็อาจจะเป็นข้อสงสัยของ นักบุญบางท่าน ไอ้การแสวงบุญเนี่ย ทำไมพอไปจองกฐินกลับมาถึงมาขับรถชนกองดิน บุญไม่ช่วยหรือไง ซึ่ง เราได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่อง case study มาหลายเคสทำให้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องกฎแห่งกรรมได้ดีว่าบุญส่วนบุญบาปส่วนบาปนะจ๊ะ อันนี้มันเป็นบาปในอดีต ซึ่งไม่ใช่ใครทำมาแล้วทำมาเองแหละ แต่บุญปัจจุบันที่เราทำเอาไว้ ก็ ผ่อนหนักเป็นเบา เพราะฉะนั้นบางทีเราต้อง อ่าต้องหันกลับไปศึกษาเรื่องกฎแห่งกรรมให้ดีนะก่อนที่จะไป สรุปเอาเองว่า อย่างนี้ไม่ทำบุญดีกว่าเพราะบุญไม่เห็นช่วยอะไรเลยสรุปอย่างนี้ไม่ได้นะไม่ถูกเพราะบุญส่วนบุญ บาปมันก็ส่วนบาปมันคนละเรื่องกันไป นับจากวันที่ประสบอุบัติเหตุ ครั้งนั้น จนถึงปัจจุบันสามสิบกว่าปี คุณพ่อของลูก ประสบอุบัติเหตุ สามสิบกว่าปีแล้วนะ ยังต้องผ่าตัดอีกหลายครั้ง เช่น ต้องผ่าตัดกระดูกสะโพกซ้ายเกินกว่าสิบครั้ง อาชีพผ่ากระดูกถูกผ่ากระดูก ผ่าตัดทำความสะอาดแผลอักเสบที่สะโพกซ้ายอีกห้าครั้งสิบห้าไปแล้วนะ กระดูกข้อเท้าซ้ายแตกต้องผ่าตัดดามเหล็ก นี่อีก กี่ครั้งก็ไม่ทราบ ผ่าตัดเปลี่ยนหัวเข่าข้างขวานี่กี่ครั้งก็ไม่ทราบนะ กระดูกไหปลาร้าหักผ่าตัดสมองอีกสามครั้ง ต้องนอนห้อง ไอ ซี ยู นี่ห้องฉันเห็นเธอนี่แหละไม่รู้สึกตัวถึงสี่สิบห้าวัน แม้ล่าสุดเมื่อเดือนกันยายนสองห้าสี่เจ็ด ข้อสะโพกซ้ายก็หลุดอีกและก็ต้องเข้าห้องผ่าตัด ปัจจุบันก็ยังพักรักษาตัวอยู่ นี่อาชีพถูกผ่าตัดทุกอย่างมันล้วนมันมีเหตุทั้งสิ้นเลย เนี่ยผลที่เจอในปัจจุบันนี้ล้วนมีเหตุทั้งสิ้น แต่บางทีเราไม่รู้ว่าเหตุนั้นคืออะไร จ้ะ เช่นเดียวกับเราไม่รู้ว่าประกอบเหตุปัจจุบันและผลนั้นคืออะไรต่อไปในอนาคต มันมีบางสิ่งที่มาบดบังเอาไว้ ทำให้ เราไม่รู้เรื่องเหตุกับผล คุณพ่อเป็นคนที่มีนิสัยชอบช่วยเหลือ หรือแนะนำคนอื่นเสมอ ครั้งหนึ่งมีคนที่รู้จักกับคุณพ่อ ในสมัยที่คุณพ่อ เดินทางไปขายยาในต่างจังหวัด และก็ได้ไปพักอยู่กับบ้านของเขา เขาได้มาขอร้องคุณพ่อให้ช่วยหลานชายของเขา บริหารกิจการหินอ่อน คุณพ่อก็เห็นกับคนที่ท่านรู้จัก และก็เคยได้อาศัยพักบ้านเขา จึงรับปากและให้หลานชายของเขายืมทั้งเงินและที่ดินของคุณพ่อ เพื่อสร้างโรงงานแปรรูปหินอ่อนในกรุงเทพ และในขณะเดียวกัน คุณพ่อก็แนะนำให้เขารู้จักกับผู้จัดการธนาคารแห่งหนึ่ง ซึ่งคุณพ่อเคยช่วยเขา จากพนักงานธรรมดาจนได้เป็นผู้จัดการธนาคาร ต่อมาหลานชายของคนที่ท่านรู้จัก ก็ไปเล่นการพนัน และถูกลูกพี่ลูกน้องกันโกงอีกด้วย จึงทำให้มีปัญหาด้านการเงิน ในช่วงนั้นพ่อของเขาซึ่งเป็นเศรษฐีใหญ่ในจังหวัดนั้น ได้พูดกับคุณพ่อของลูกว่า เอานสสามที่เขามีเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันไหม ซึ่งเขามีมาก เป็นห้องๆเลยโอ้ทำไมมีเยอะขนาดนั้นนะ แต่คุณพ่อก็ปฏิเสธเพราะคิดเพราะคุณพ่อคิดเพียงแต่จะช่วยเขาพ้นวิกฤตการณ์เท่านั้น ไม่ได้คิดระแวงอย่างอื่นจึงถูกหลานชายของคนที่รู้จัก กับผู้จัดการธนาคารที่ท่านเคยมีบุญคุณด้วย ร่วมมือกันหลอกให้คุณพ่อเซ็นค้ำประกัน แต่ว่าคุณพ่อต้องชดใช้หนี้แทนเป็นจำนวนเงินมากถึงหลายสิบล้าน นี่ก็จะเป็นความทุกข์ของนักบุญอีกเหมือนกัน ก็อย่าไปสรุปว่าเอ๊ะ เราทำไมทำคุณคนไม่ขึ้น ช่วยแล้วล่ะครับทำไมได้รับผลตอบแทนอย่างนี้นะจ๊ะ ทุกอย่างล้วนมีเหตุทั้งสิ้น มีเหตุกับผลมันอยู่ในตัว แต่เราจะทราบกันได้แค่ไหนเท่านั้นแหละ หลังจากเหตุการณ์นี้คุณพ่อของลูกเสียใจมาก และเสียความมั่นใจไปด้วย ต่อมาคุณพ่อของหลานชายคนที่พ่อรู้จัก ก็ป่วยเข้าโรงพยาบาล เขาได้ขอร้องให้พ่อรับเอากิจการหินอ่อนทั้งโรงงานและที่ดิน ที่คุณพ่อให้ยืมนั้นคืนไป เพราะเขาไม่รู้จะชดใช้ให้ได้อย่างไร และพ่อของเขาก็ตรอมใจจนตายไปในที่สุด คุณพ่อของลูกจึงเริ่มดำเนินกิจการโรงงานหินอ่อนและหินแกรนิต ในเวลาต่อมาแบบ ตกบันไดพลอยโจร เมื่อคุณพ่อได้เข้าวัดพระธรรมกายจึงได้มีโอกาสถวายหินอ่อน เพื่อสร้างอาคารประชาสัมพันธ์หินอ่อน ที่อยู่ด้านในวัดข้างๆอาคารจตุมหาราชิกา นอกจากนี้คุณพ่อยังประสบปัญหาจากการที่คุณพ่อ เคยช่วยเรื่องเงินกับสามีภรรยาคู่หนึ่งในอดีต แต่ต่อมาพอเขามีอำนาจเป็นนักการเมืองระดับใหญ่ และตัวภรรยาเขาทำกิจการหินอ่อนหินแกรนิตเหมือนกัน ภรรยาเขากลับให้ลูกน้องเขาโกงที่ดินและแกล้งกิจการของลูกอีกหลายวิธี คุณพ่อเคยสงสัยว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้ ทั้งๆที่คุณพ่อก็มีบุญคุณกับเขา นี่ลูกก็เจอด้วย พ่อก็เจอลูกก็เจอ เรื่องมีอยู่แค่นี้ แต่คำถามยาว คนละเรื่อง คือเล่าเรื่องหนึ่งแล้วก็ถามไปเรื่องหนึ่งก็จะทำให้เรา มีความรู้เพิ่มขึ้น ทั้งเรื่องเล่าแล้วก็ทั้งที่จะเล่าเรื่องให้ฟังนี้แล้วก็ทั้งคำถามในเรื่อง กรรมอันใดทำให้คุณพ่อคุณแม่ต้องประสบอุบัติเหตุรถยนต์ชนกองดินในครั้งนั้น กองดินไม่หลีกหรือว่าง่วงหรือว่าอะไรเนี่ย เพราะเหตุใดคุณพ่อของลูกถึงมีเคราะห์ที่ต้องผ่าตัดหลายสิบครั้ง โดยเฉพาะที่สะโพก ข้างซ้าย จะแก้ไขได้อย่างไรบ้าง เวลาคุณพ่อนอนหลับที่โรงพยาบาลก็มักจะฝันร้าย มักจะฝันว่า มีลูกปลามากมายเต็มไปหมด ทั้งๆที่คุณพ่อก็พยายามปล่อยปลาไข่เป็นประจำแล้วครับ ในบางวันที่ลูกจะไปเฝ้าคุณพ่อที่โรงพยาบาล ลูกจะนั่งสมาธิ แล้วก็แผ่ส่วนบุญให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย รวมทั้งคู่เวรคู่กรรมของคุณพ่อ คุณพ่อก็จะนอนหลับเป็นปกติ แต่ในบางคืนที่พี่สาวของลูกเฝ้าอยู่ คุณพ่อจะมีการละเมอและโวยวายว่าจะมีคนมาทำร้าย ลูกจึงอยากทราบว่าเป็นเพราะเหตุใดและจะแก้ไขอย่างไรครับ เพื่อให้คุณพ่อมีใจใสอยู่เสมอ วิบากกรรมอันใดทำให้คุณพ่อมีความสามารถมากช่วยเหลือคนได้มาก แต่ก็กลับถูกคนเหล่านั้นโกงหรือเบียดเบียน ต้องไปรับใช้หนี้แทนเขาหลายสิบล้าน จนทำให้คุณพ่อเสียความมั่นใจในตัวเองครับ เพราะเหตุใดคนที่คุณพ่อเคยช่วยเหลือถึงคอยมากลั่นแกล้งลูก รวมทั้งกิจการของลูกอยู่ตลอด และลูกควรจะทำอย่างไรครับ คุณแม่ของลูกมีปัญหาที่ข้อเท้าทั้งสองข้าง จนทำให้ต้องได้รับการผ่าตัดที่ข้อเท้าขวา ลูกอยากทราบว่าเหตุใดคุณแม่ของลูกจึงมีปัญหาที่ข้อเท้าทั้งสองข้าง และควรจะทำอย่างไรเพื่อที่จะแก้ไขได้ครับ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายของลูก เสียชีวิตแล้วตอนนี้ท่านอยู่ภพภูมิไหน เป็นอย่างไร บรรทัดเดียวนี่นะ สี่ในหนึ่งบุญที่ลูกและหลานทำแล้วอุทิศไปให้ท่านได้รับหรือไม่ แล้วท่านอยากฝากอะไรถึงคุณพ่อและคุณแม่บ้างครับ คุณย่าของลูกก่อนที่ท่านจะสิ้นลมท่านเรียกพี่สาวลูกไปพบ แล้วก็พยายามพูดอะไรกับพี่สาวลูกครับ ก่อนคุณย่าจะเสีย ลูกได้บวชให้กับท่านหนึ่งพรรษา แล้วก็จำพรรษาอยู่ที่วัดพระธรรมกาย บุญนี้มีส่วนช่วยอะไรคุณย่าของลูกหรือไม่ครับ และบุญที่ลูกบวชให้คุณย่านี้คุณพ่อคุณแม่ของลูกจะได้รับหรือไม่ครับ เมื่อปีสองห้าสองเก้า ในขณะที่ลูกบวชในพรรษา วันหนึ่งขณะที่กำลังนั่งสมาธิ ในตอนบ่ายซึ่งมีอากาศร้อนมาก ลูกมีความรู้สึกเหมือนมีใครเอาก้อนน้ำแข็งมาปาลงที่กลางกระหม่อมของลูก และดิ่งลงจากหัวลงไปสู่กลางท้อง มีแสงเจิดจ้าที่ขาวนวลพุ่งขึ้นมา อย่างนี้ก็น่าโดนขว้างกัน <laughs> นวลจ้าพุ่งขึ้นมาแต่ไม่แสบตาแถมรู้สึกเย็นสบายมาก มันเย็นเพราะน้ำแข็งหรือเย็นที่แสงเนี่ย ลูกจึงตกใจสะดุ้งแล้วก็ลืมตาขึ้นมา หลังจากนั้นลูกก็ไม่เคยเห็นอีกเลย <laughs> สิ่งที่เกิดขึ้นกับลูก คืออะไรครับ และลูกควรปฏิบัติอย่างไร ต่อไปครับ นี่ก็เป็นคำถามสั้นๆเก้าข้อ เอามาฟังฝันในฝันกันจ้ะ ที่คุณพ่อ และคุณแม่ ประสบอุบัติเหตุเพราะ กรรมในอดีต เคยเกิดเป็นสามีภรรยากัน นี่ คู่สร้างคู่สม คู่บุญคู่บารมี เกิดเป็นสามีภรรยากันในสังคมเกษตรกรรม ได้ทำไร่ทำสวนเป็นจำนวนมาก ครั้งหนึ่งมีขโมยชอบมาลักเอาพืชผลในไร่ของตน ภายหลังดักจับตัวได้ โดยใช้กับดักแบบบ่วงบาดงั้นแหละ แบบบ่วง ดักสัตว์งั้นแหละ เมื่อจับได้ก็เอาเชือกผูก ไปที่ขาด้านซ้ายเป็นหลัก แล้วผูกกับม้า ให้ม้าวิ่งลากไปกับพื้น เพื่อทรมาน นึกภาพออกมาเอาเชือกผูกขาซ้ายแล้วก็ผูกกับม้าม้าก็พาวิ่งลากไปเหมือนในหนังนั่นน่ะในหนัง ก่อนที่จะส่งให้นายอำเภอ จนถลอกทั้งตัว และสะโพกขาซ้ายหลุดด้วยความโกรธ อีกทั้งได้ทุบซ้อมด้วย ส่วนคุณแม่ซึ่งเป็นภรรยาในชาตินั้นก็เป็นกองเชียร์คอยเชียร์ให้กำลังใจ เชียร์แล้วเอาเลยป๋าเอาเลยลุยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อย่างนี้ไง มาขโมยได้ยังไงเนี่ยลุยเลยป๋าก็ชอบเชียร์อยู่แล้วเนี่ย
เออ
พอเชียร์ก็ลุยใหญ่เลย
ครับ
ทำให้พลอยอนุโมทนาบาป
ครับ
กอบเกษตรกรรมที่ ฆ่าสัตว์ทำอาหาร จึงทำให้ชาตินี้ ต้องประสบอุบัติเหตุ ทางรถยนต์ด้วยกัน
ครับ
ทำให้พ่อถูกผ่าตัดหลายครั้งโดยเฉพาะ สะโพกข้างซ้ายจ้ะ
ครับ
ก็ทำเขาหลุดเนี่ย
โอ้
ทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นปลูกถั่วก็เป็นถั่ว ปลูกงาก็ต้องเป็นงา จะแก้ไขก็ต้องทำบุญทุกบุญแล้วทิศไปให้บุคคลที่เราเคยล่วงเกินเข้ามาจ้ะต้องทำบ่อยๆหนักจะได้เป็นเบา มันคงได้แค่หนักเป็นเบา แต่ชาตินั้นตอนเป็นเกษตรกรก็ได้เลี้ยงปลาในบ่อเอาไว้ขายให้เขาค่าจำนวนมากด้วย อีกทั้งทำร้ายขโมยดังกล่าว จึงทำให้ฝันร้ายว่าจะมีคนมาทำร้าย และก็เห็นลูกปลาเต็มไปหมดในความฝัน ลูกเวลาไปเฝ้าไข้ ได้นั่งสมาธิแผ่เมตตาแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ทำให้อาการเหล่านั้นหมดไปก็เป็นการแก้ไขที่ถูกหลักวิชาแล้วจ้ะ
ครับ
ให้ทำต่อไป
โอ้
และให้แนะนำพี่สาวผู้เฝ้าไข้คุณพ่อ และคุณพ่อ ให้ทำอย่างที่ตัวลูกทำ อาการดังกล่าวก็จะค่อยๆหายไป จากฝันร้ายก็จะกลายเป็นฝันดี
ครับ
ฝันว่ามีดวงใสๆอยู่ภายใน
ครับ
องค์พระใสๆมึง อีกชาติหนึ่ง พ่อได้เป็นพ่อค้า ได้ชวนให้เพื่อนมาลงทุนร่วมหุ้นกับตนเอง แต่ภายหลังก็โกงเขา เมื่อกิจการดีขึ้น โดยไม่ยอมคืนทุนให้เขา โดยอ้างว่าเจ๊ง โดยกรรมนี้จึงทำให้มีวิบากในชาตินี้ ซึ่ง ก็ถูกเขาโกง แล้วก็ต้องไปใช้หนี้แทนเขาหลายสิบล้านเป็นเหตุให้ขาดความมั่นใจจ้ะ
ครับ
กรรมหลายๆชาติเนี่ยมันรวมกัน
ครับ
ส่งผลต่างกรรมต่างวาระกัน ในชาติที่พ่อเป็นพ่อค้า ตัวลูกเองก็ได้เกิดเป็นลูกชายนะ
อ๋อ
ได้ร่วมกับพ่อกลั่นแกล้งพ่อค้า ที่ก็เคยแนะนำช่วยเหลือให้ยืมสินค้ามาขายก่อน
ครับ
จนพ่อลูกขายดี เมื่อขายดีแล้วก็มาค้าขายค้าขายแข่งกับเขา จึงทำให้ชาตินี้มีวิบากกรรมต้องมาถูกเขากลั่นแกล้งกิจการบ้าง โดยเฉพาะจากคนที่พ่อเคยช่วยเหลือเขามาก่อน คล้ายๆกันนะเป็นภาพในอดีต ที่พ่อกับลูกทำเอาไว้นั่นแหละ จะแก้ไขลูกต้องแผ่เมตตาให้มากๆอย่าไปจองเวรเขานะลูกนะ หนักก็จะได้เป็นเบา เบาก็จะหาย แล้วถ้าให้ดีนะไปผูกมิตรร่วมมือเขาเอาไว้ ร่วมมือกันจะดี เราบางอย่างเราจำเป็นจะต้องทำเป็นลืมบ้าง ว่าเราเคยเจออย่างนี้ เพื่อมันจะได้ช่วยให้เราสบายใจขึ้น แต่ก็ ต่อไปก็ ให้ใช้สติปัญญาให้มันรอบคอบด้วย แต่ว่าผูกมิตรกันเอาไว้นะจ๊ะผูกมิตรกันไว้ให้ดีเนี่ย คุณแม่ในชาติที่เป็นภริยาคุณพ่อตอนเกิดในสังคมเกษตรกรรม ได้อนุโมทนาบาปหรือชื่นชมช่วยเชียร์คุณพ่อให้ลุยขโมยที่เข้ามาขโมยพืชผลในไร่ จึงทำให้มาประสบอุบัติเหตุร่วมกัน และเคยทำโทษข้าทาสบริวาร ด้วยการผูกโซ่ตรวนที่ข้อเท้าสองข้างบ้าง ข้างเดียวบ้างจ้ะ จึงทำให้ มีปัญหาที่ข้อเท้าทั้งสอง จะแก้ไขก็ให้ทำบุญทุกบุญและอุทิศไปให้คู่กรรมคู่เวรดังกล่าวแล้วจ้ะบ่อยๆคุณปู่ ตายแล้วช่วงแรกก็ไปเป็นภุมมเทวา เมื่ออุทิศบุญไปให้ก็ไปเกิดเป็นเทวดาสายยักษ์ ชั้นจตุมหาราชิกา คุณย่าตายแล้วก็ไปเกิดบนชั้นดาวดึงส์เป็นเทพธิดามีวิมานทองเฟสสาม ได้รับบุญที่อุทิศไปให้จ้า คุณตาคุณยายน่ะไปเกิดเป็นเทพบุตรเทพธิดาชั้นจตุมหาราชิกา สายคนธรรพ์ มีวิมานใกล้กัน เพราะว่า ได้ทำแบบเดียวกันนั่นแหละ ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ ทุกท่านมีความสุขดีและก็ได้รับบุญทุกอย่างที่ทำให้ ตอนนี้ทุกท่านเข้าใจเรื่องบาปบุญดีขึ้น กว่าตอนที่เป็นมนุษย์ ท่านจึงอยากจะได้บุญเพิ่มขึ้นอีกเยอะๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ลูกก็ต้องให้ทุกๆคนสมาชิกทุกคนภายในครอบครัว ทำบุญแล้วก็อุทิศบุญไปให้ท่าน โดยเฉพาะตอนนี้ เสาแก้วพันปี นะจ๊ะ ทำให้ท่านคนละต้นนั้นปู่ต้นย่าต้นตาต้นยายต้นอย่างนั้น แล้วก็ พ่อต้นแม่ต้น แล้วลูกมีกี่คนก็คนละต้น ก็จะได้เป็นบุญของลูกนี่เราจะเห็นได้ว่าปู่ย่าตายายเนี่ยต่างคนต่างมามาอยู่รวมกัน ต่างคนก็ต่างไป และแต่การกระทำตอนเป็นมนุษย์อยู่ กรรมก็จำแนก แจกจ่ายแยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทางกัน ส่วนคุณตาคุณยายทำคล้ายๆกันเขาไปอยู่ใกล้ๆกัน ไปเป็นคนทันเบิดๆหน่อย บุญที่ลูกบวชอุทิศให้คุณย่าจึงทำให้คุณย่าไปอยู่ที่สูงกว่าคนอื่น
อ๋อ
และบุญนี้ก็ย่อมถึงแก่พ่อแม่ด้วย แล้วถึงโดยตรงเลยแหละกับพ่อแม่พ่อกับแม่นี่ได้ก่อนเพื่อนนะ คุณย่าเนี่ย ถัดมา โดยจะช่วยปิดอบายให้ท่านทั้งสอง อีกทั้งจะได้เกิด จะได้เกิดในร่มเงาของพระพุทธศาสนาในภพชาติต่อไปจ้ะ แต่ช่วงที่ลูกบวช ได้ปฏิบัติธรรมได้ถูกส่วนใจรวมจึงมีประสบการณ์ดังกล่าว ที่คล้ายไข่ขว้างก้อนน้ำแข็งมาที่กลางศีรษะแล้วมันวุบไปสว่างในท้อง คือเกิดแสงสว่างพุ่งขึ้นมากลางกายจ้ามากแต่ไม่แสบตาและก็มีความสุขมาก ให้ลูกปฏิบัติต่อไป เพราะว่า แสงนั้นก็ยังอยู่ในตัวเนี่ย ก็จะได้อย่างนั้นอีกจ้ะ และถ้านั่งสมาธิทุกวันก็จะยิ่งดีขึ้นกว่าเดิมไม่ช้าก็จะเข้าถึงพระธรรมกายจ้ะ เพราะว่าลูกเป็นคนเก่งและดีที่โลกต้องการอยู่แล้ว ยังไงก็เข้าถึงแน่นอนถ้าตั้งใจทำความเพียรนะลูกนะ นี่ก็เป็นเคสสตี้ย่อสำหรับคืนนี้จ้า
สา
เอาเรามาดูภาพกันหน่อย คุณพ่อคุณแม่ประสบอุบัติเหตุ เพราะกรรมในอดีตเคยเกิดเป็นสามีภรรยากันในสังคมเกษตรกรรม ทำไร่ทำสวนเป็นจำนวนมาก ครั้งหนึ่งมีขโมยมาลักพืชผลในไร่ของตน ภายหลังดักจับตัวได้โดยใช้กับดักบ่วงบาศ เมื่อ จับได้ ก่อนส่งในอำเภอ ก็ได้เอาเชือกผูกที่ขาด้านซ้าย และผูกกับม้าให้ม้าวิ่งลากไปกับพื้นจนถลอกทั้งตัว สะโพกขาซ้ายหลุดอีกทั้งได้ทุบซ้อน ส่วนคุณแม่ซึ่งเป็นภรรยาในชาตินั้น ก็คอยเชียร์ให้กำลังใจ ท่านชอบเชียร์ เป็นการอนุโมทนาบาปกับเกษตรกรรมที่ฆ่าสัตว์ทำอาหาร ทำให้ชาตินี้ต้องประสบอุบัติเหตุรถยนต์ด้วยกันทำให้พ่อต้องถูกผ่าตัดหลายครั้ง โดยเฉพาะสะโพกข้างซ้าย นี่ท่านทำเขาข้างซ้ายท่านก็เจอข้างซ้ายมึง จะแก้ไขก็ต้องทำบุญทุกบุญแล้วก็อุทิศไปให้บุคคลที่เราเคยล่วงเกินเข้ามานั่นแหละจ้ะ ในชาตินั้นตอนเป็นเกษตรกรได้เลี้ยงปลาในบ่อไว้ขายให้ค่าจำนวนมาก อีกทั้งทำร้ายขโมยดังกล่าวทำให้ ฝันร้ายว่าจะมีคนมาทำร้ายและเห็นลูกปลาเต็มไปหมด คือสิ่งที่เขาบังคับให้ทำไปนั่นแหละ พอเราลงมือทำมันก็ติดเป็นผังสำเร็จเหมือนเซตโปรแกรมไว้อยู่ในตัวเลย เซตโปรแกรมเอาไว้เป็นผังที่เราได้ยินบ่อยๆว่าผังชีวิต ติดมาเลยเนี่ย พอถึงเวลาเหมือนระเบิดเวลาที่ตั้งเวลาไว้มันก็ตุ้มเกิดขึ้นมา มันก็จะเป็นอย่างที่ทำอย่างไรได้อย่างนั้น Action กับ reaction มันออกมาเป็นอย่างนั้น ลูกนั่งสมาธิแผ่เมตตาแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายระหว่างเฝ้าไข้ทำให้อาการเหล่านั้นหมดไป เป็นการแก้ที่ถูกหลักวิชาแล้วให้ทำต่อไปและให้แนะนำพี่สาวผู้เฝ้าไข้คุณพ่อ และตัวคุณพ่อเองให้ทำอย่างตัวลูก คือให้แผ่เมตตาอาการดังกล่าวก็จะค่อยๆหายไปจ้า จากฝันร้ายก็จะกลายเป็นฝันดี อีกชาติหนึ่งพ่อเป็นพ่อค้าได้ชวนให้เพื่อนมาลงทุนร่วมหุ้นกับตน แต่ภายหลังเมื่อกิจการดีขึ้นก็โกงเขา โดยอ้างว่าเจ๊ง กรรมที่ทำให้มีวิบากมาชาตินี้ถูกเขาโกงแล้วต้องไปใช้หนี้แทนเขาหลายสิบล้านเป็นเหตุให้ขาดความมั่นใจ แต่ชาติที่พ่อเป็นพ่อค้าลูกเกิดเป็นลูกชายเอาเขาเหมือนกันร่วมกันกลั่นแกล้งพ่อค้า ที่เขาช่วยเหลือให้ยืมสินค้ามาขาย จนพ่อลูกขายดีแล้วก็มาค้าขายแข่งกับเขา ทำให้ชาตินี้มีวิบากกรรมต้องมาถูกเขากลั่นแกล้งโดยเฉพาะจากคนที่พ่อเคยช่วยเหลือมาก่อน เห็นไหมจ๊ะ เพราะนั้นเก่งและดีใช้ได้ทุกยุคทุกสมัย ไม่มีตกเทรนด์มีแต่อินเทรนด์ตลอดเนี่ย จะแก้ไขก็ต้องแผ่เมตตาอย่าไปจองเวรเขาหนักก็จะเป็นเบาเบาก็จะหายและถ้าผูกมิตรร่วมมือกันได้ก็จะดี แต่ก็ต้องระมัดระวังด้วย ในอดีตชาติคุณแม่ได้อนุโมทนาบาปตอนคุณพ่อจับขโมยและเคยทำโทษข้าทาสบริวารในการผูกโซ่ตรวน ที่ข้อเท้าสองข้างบ้างข้างเดียวบ้าง นี่คุณแม่ลงมือทำเองสั่งให้เขาทำ จึงทำให้ท่านประสบอุบัติเหตุร่วมกัน จะแก้ไขให้ทำบุญทุกบุญและอุทิศไปให้คู่กรรมคู่เวร เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้คุณแม่มักจะมีปัญหาเกี่ยวกับข้อเท้าทั้งสอง คุณปู่ตายแล้วในช่วงแรกไปเป็นภูมิเทวา เมื่ออุทิศบุญไปให้แต่ไปเกิดเป็นเทวดาสายยักษ์ชั้นจตุมหาราชิกา เราได้เรียนรู้ไว้ว่า ชั้นจตุมหาราชิกาสวรรค์นี้ตั้งแต่ชั้นหนึ่งลงมาถึงเรื่อยลงมาเนี่ย ล้วนแต่ทำบุญปนบาป บุญกับทำกรรมก็สร้างมันจะมาอยู่แถวๆนี้แหละ คุณย่าตายแล้วไปเกิดบนชั้นดาวดึงส์ไปเป็นเทพธิดามีวิมานทองเฟสสามได้รับบุญที่อุทิศให้ คุณตาคุณยายไปเกิดเป็นเทพบุตรเทพธิดาชั้นจตุมหาราชิกาสายคนทัน มีวิมานใกล้กัน ได้รับบุญที่อุทิศไปให้เพราะทำ สิ่งที่กระทำตอนเป็นมนุษย์นี่ ใกล้เคียงกันคล้ายๆกัน ทุกท่านมีความสุขดีและก็ได้รับบุญทุกอย่างที่ทำให้ ตอนนี้เข้าใจเรื่องบุญบาปดีขึ้นกว่าตอนเป็นมนุษย์ท่านยังอยากได้บุญเพิ่มขึ้นอีก ให้ลูกทำเสาแก้วพันปี เอาไปให้ท่านเหล่านั้นดังกล่าวนั่นแหละ บุญที่ลูกบัวทิศให้คุณย่าทำให้คุณย่าไปอยู่ที่สูงกว่าคนอื่น และบุญนี้ก็ถึงแก่พ่อแม่ด้วย คือคุณพ่อคุณแม่ได้ก่อนคุณย่าอะไรจ้ะ แล้วก็ได้มากกว่าคุณย่าด้วย ตัวลูกเองได้อันดับหนึ่ง นะคุณพ่อแม่อันดับสองคุณย่าอันดับสามแหละ โดยจะช่วยปิดบายท่านทั้งสองอีกทั้งจะได้เกิดในร่มเงาของพระพุทธศาสนาในภพชาติต่อไป ช่วงที่ลูกบวชปฏิบัติธรรมได้ถูกส่วนจึงมีประสบการณ์คือเกิดแสงสว่างพุ่นเข้ามากลางกายจ้ามากแต่ไม่แสบตา และมีความสุขให้ลูกปฏิบัติต่อไปจะได้อย่างนั้นอีก และถ้านั่งสมาธิทุกวันจะดีขึ้นกว่าเดิมไม่ช้าก็จะเข้าถึงพระธรรมกายจ้านี่ก็ เป็นเรื่องราวของ case study สั้นๆกันนะจ๊ะ